ดีค่ะก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุขภาพค่ะ วันนี้ค่ะมีเมนูขนมหวานอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่อยากให้เพื่อนๆลองทำกับเค้กโยเกิร์ตสตรอเบอรี่คีโตค่ะ แต่ก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะ เราไปเริ่มเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้กรีกโยเกิร์ต เราจะได้ในลักษณะอย่างนี้แล้วนะคะ ตอกไข่ลงไปเลยค่ะ ทีละฟอง ตีให้เข้ากันนะคะ จนเป็นเนื้อประมาณนี้นะคะ น้ำตาลหล่อฮั่งกล้วยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ใส่นะคะ แป้งอัลมอนด์นะคะ ผสมแป้งมะพร้าวลงไปนะคะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันนะคะ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ ค่อยๆคนนะ แล้วก็ตามด้วยเบกกิ้งพาวเดอร์นะคะ อย่างนี้นะคะ ค่ะ ตามด้วยเบกกิ้งพาวเดอร์นะคะ ส่วนผสมให้เข้ากัน มันจะเป็นเนื้อลักษณะอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เนยละลายกันค่ะ ตามด้วยเนยละลายนะคะ ที่เราไปละลายมาเรียบร้อยแล้วนะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เป็นอะไรที่ง่ายนะ มีแค่ตะกร้อมือเท่านั้นนะคะ สูตรนี้นะคะจะหอมเนยมากนะคะ ไม่ต้องใส่วานิลาก็ได้แล้วค่ะ แต่ถ้าใครชอบกลิ่นเยอะๆ ก็แนะนำให้ใส่วานิลานะคะ ตีทุกอย่างให้เข้ากันเนาะ ตอนต้องใช้เวลาหน่อยหนึ่งนะคะ นี่นะคะ พอเป็นอย่างนี้แล้วเราไปใส่ค่ะ หลังจากนั้นเราใส่พิมพ์อย่างนี้นะคะ สูตรนี้นะคะจะนุ่มนะคะ ตัวเค้กจะนุ่มมากๆนะคะ และเนื้อจะละเอียดนะคะ ค่ะ พอครบเวลามันก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะ เราเคาะนะคะ เพื่อให้เค้กมันล่อนออกจากพิมพ์นะคะ ทีนี้เรามาทำซอสสตรอเบอรี่กันนะคะ เราจะใช้สตรอเบอรี่แช่แข็ง 100 กรัมค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ตามด้วยน้ำตาลหล่อฮั่งกล้วย 17 กรัม และเซนทันกัมค่ะ หลังจากนั้นเอาตั้งไฟนะคะ และนะคะคนนะคะใช้ไฟเบาที่สุดนะคะ จนน้ำตาลหล่อฮั่งกล้วย แล้วก็ละลายหมดนะคะ แล้วก็เซนทันกัมนะคะทำตัวเป็นตัวซอสขึ้นมานะคะ แค่นี้เราก็ได้ซอสแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปราดนะคะ ในส่วนของเค้กโยเกิร์ตกันนะคะ แค่นี้เราก็ได้เมนูแสนอร่อยกันแล้วนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะสำหรับคนลดน้ำหนักทุกคนนะคะ หวังว่าเมนูเค้กโยเกิร์ตสตรอเบอรี่คีโตนะคะ จะเป็นเมนูไอเดียดีๆให้กับเพื่อนๆทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องเราด้วยค่ะ